เมื่อกี้น้องๆก็ตอบมาหลายตัวมากเลยการเก็บรวบรวมข้อมูลใช่ไหมคะเมื่อการเก็บรวบรวมข้อมูลเนี่ยเมื่อเราได้ข้อมูลแล้วเราจะเอาไปเชื่อมโยงกับแผนภูมิและน้องๆรู้ไหมว่าแผนภูมิมีแผนภูมิอะไรบ้าง วงกลม
วงกลม
แล้วก็ แท่ง รูปภาพ กราฟ จะมาเริ่มเก็บข้อมูลดีกว่านะมาดูว่าคุณครูจะเก็บข้อมูลอะไรกัน
น้องๆชอบเล่นเกมอะไรครับ เกมอะไรที่เล่น
เล่นเกมอะไร
เกมอะไร เล่นไฟอยู่เล่นอะไร เล่นเกมไหม ไม่เล่น อะไรนะ เออเล่น Roblox เล่นอะไรอีกไม่เคยเล่นเหรอ
ROV อันนี้เป็นตารางจะมีเกม5เกม จะมีเกมตอนนี้เกมมีเกมอะไรนะคะตัวนี้
อันนี้ เอาอันนี้ รู้จักไหม
เกมฟาร์มเหรอน้องบอกเกมฟาร์ม
เกมฟาร์ม
เดี๋ยวครูจะให้โพสต์อันเนี้ยคนละหนึ่งแผ่นให้คนละหนึ่งแผ่นและเอามาติดตรงที่เกมเกมหนึ่งเกมที่ตัวเองชอบมากที่สุด ติดอันไหนก็ได้เอามาติดสมมติว่าชอบ ROV ปึ๊บเอามาติดได้เลย โอเคไหม โอเคนะ ใครยังไม่ได้มาติดนะ มีใครไม่ติดยังหมดแล้วใช่ไหม จากการสังเกตดู นักเรียนคิดว่าเกมไหนที่เพื่อนๆชอบกันมากที่สุด Roblox ใช่ไหมแล้วเกมไหนที่เพื่อนชอบกันน้อยที่สุด ฟาร์มเอดีใช่ไหมไม่มีใครชอบฟาร์มเอดีเลย นี่เกมเราก็ อันนี้รู้ไหมว่ามันเป็นการเก็บข้อมูลแบบใด แบบไหนนะ เป็นการเก็บข้อมูลแบบใด สอบถามใช่ไหม ใช่มันเป็นแบบสอบถามแบบสำรวจก็คือการเก็บข้อมูลจากนักเรียนโดยตรงเลย และนักเรียนคิดว่าการเก็บข้อมูลตอนนี้เราได้ข้อมูลมาแล้วและเราสามารถเอาไปเชื่อมโยงกับแผนภูมิรูปภาพได้ไหม ได้เราก็เอาข้อมูลนี้ไปใส่เป็นแผนภูมิรูปภาพใช่ไหม แล้วแผนภูมิรูปภาพรู้ไหมมีองค์ประกอบคืออะไรบ้าง เป็น รูปภาพตัวรูปภาพเขาเรียกว่าอะไร ยังไม่รู้ใช่ไหมแผนภูมิรูปภาพสิ่งแรกเลยที่เราจะเจอนั่นก็คือหนึ่งคือชื่อแผนภูมิ ชื่อแผนภูมิเขาจะบอกชื่อแผนภูมิเหมือนอันบนเนี่ยตรงเนี้ยเขาเรียกว่าชื่อแผนภูมิ ไป ตัวที่สองหลังจากชื่อแผนภูมิก็คือ หัวข้อรายการ หัวข้อรายการตรงเนี้ยที่น้องๆมาเลือกเกมเนี่ยนี่ก็คือรายการที่น้องๆเลือกนี่คือหัวข้อรายการ อ่ะ พอตรงนี้เป็นหัวข้อรายการแล้วในตรงเนี้ยสี่เหลี่ยมที่น้องมาติดเนี่ยเขาเรียกว่าตัวแผนภูมิ
ก็คือข้อมูลที่น้องๆเอามาใส่นะครับแล้วก็ตัวล่างสุดนี่คือเขาเรียกว่าข้อกำหนดว่า ข้อมูลหนึ่งอันเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่บ้างครับ
เวลาดูแผนภูมิรูปภาพมันจะประกอบด้วยสี่ตัวนี้ แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือเราต้องดูอันนี้ให้ชัดเจนว่าเขากำหนดว่าอะไรเขาบอกว่าโค้ดอีกหนึ่งแผ่นแทนจำนวน2คนเหมือนเกม Free Fire มีโค้ดอีกหนึ่งแผ่นแปลว่าคนชอบเล่น Free Fire กี่คนคะ2แล้วก็PUBG มีโค้ดอีก4แผ่นแทนนักเรียนกี่คนคะ8ใช่ ส่วน
มีเยอะเลยกี่แผ่น
8 2 4 6 8 8แผ่นมีแทนนักเรียนกี่คน16ใช่เราต้องดูข้อกำหนดบางทีบางข้อกำหนดอาจจะไม่ได้แทน2คนอาจจะแทน3 4 5มันได้หมดเลยแล้วแต่หัวข้อที่เขาให้มา น้องๆรู้แล้วตอนนี้เรามีข้อมูลแล้วเรารู้ว่าแผนภูมิรูปภาพประกอบด้วยอะไรแล้วเดี๋ยวเรามาลองตอบคำถามของโจทย์ดูข้อหนึ่ง แล้วตรงนี้เขียนได้ไหมนะ เราอ่านโจทย์ ตอบถามได้ไหมเขาถามว่าเกมไหนที่เด็กชอบมากที่สุดและน้อยที่สุด น้อยที่สุด เกม Hay Day โอเคน้องเข้าใจแล้วอันต่อไป ข้อที่สอง เขียนเลยค่ะ ข้อที่สองค่ะ ดูว่า ROV กับ Free Fire เนี่ยอันไหนมากกว่าแล้วมากกว่ามาถึง Holiday
เอาวีอันนี้เฮดีอันนี้
อันไหนมากกว่าแล้วก็อยู่เท่าไหร่มากกว่าเท่าไหร่ มากกว่า 16ถูกต้อง ต่อไปข้อที่3ค่ะ เท่าไหร่คะ20โอ้เก่งมากเลยค่ะพอจะเข้าใจไหมพอจะเข้าใจการเก็บข้อมูลและเอามาทำเป็นแผนภูมิรูปภาพไหม เข้าใจกันไหม
อ่านดีนะอ่านภูมิเป็นใช่ไหม
แผนภูมิเป็นไหม ตอนนี้เข้าใจเรื่องแผนภูมิกันแล้วใช่ไหมเดี๋ยวคุณครูจะมีใบกิจกรรมนี้แจกให้น้องๆทำเป็นใบกิจกรรมสวนดอกไม้หรรษาแล้วก็จะมีตัวแผนภูมิรูปภาพมาให้แล้วก็กำหนดมาให้ด้านล่างให้น้องๆตอบคำตอบลงไปในนี้ได้เลยแล้วก็เขียนชื่อตัวเองที่ด้านล่างเลยนะ อ่ะใครไม่เคยกินบ้าง จะสุกแล้วนะ เคยกินนะ เราชอบเลขอะไร ชอบเลขอะไร ชอบเลขที่หนึ่งเพื่อนบอกว่าชอบเลขที่หนึ่งเลขที่หนึ่ง เลขที่หนึ่ง
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
เลขที่หนึ่ง เลขที่หนึ่งตอบคำถามอธิบายข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองให้คุณครูฟัง นี้เราทุกคนก็ทำเสร็จแล้วได้ตอบคำถามครบทุกคนแล้วใช่ไหมเมื่อกี้เรา ตอนแรกเราเรียนเรื่องอะไรกันเราถามเรื่องอะไรกันไป อะไร การเก็บรวบรวมใช่การเก็บรวบรวมข้อมูล การเก็บรวบรวมข้อมูลมีอะไรบ้างนะทบทวนกันหน่อย การทำ อะไรอีกมีไหม มีไหม ตรวจสอบ การบันทึกข้อมูลต่างๆคือการเรียกว่าการเก็บรวบรวมข้อมูลทั้งหมดเลย แล้วก็หลังจากการเก็บรวบรวมข้อมูลแล้วเราเรียนรู้เรื่องอะไรอีก แผนภูมิใช่อ่ะแผนภูมิมีอะไรแล้วบ้างนะ วงกลม กราฟ กราฟ และที่เราเรียนเรื่องแผนภูมิอะไรกันวันนี้ รูปภาพถูกแล้วถูกแล้วรูปภาพแล้วองค์ประกอบของแผนภูมิรูปภาพมีอะไรบ้าง เมื่อกี้มีอะไรบ้างหัวข้อที่คุณครูบอก หัวข้อมีข้อกำหนด ชื่อแผนภูมิ แผนภูมิ อะไรเรียกว่าอะไร ไม่เนี่ยที่เรา อะไรหัวข้อรายการใช่หัวข้อรายการเอารายการเอาอีกอันนึง รายการไปแล้ว อะไรอีกอย่างนึง ตัวแผนภูมิใช่ถูกแล้วแผนภูมิรูปภาพประกอบไปด้วยกี่อย่างข้อกำหนดตัวแผนภูมิหัวข้อรายการแล้วก็ชื่อแผนภูมิ ในกิจกรรมเมื่อกี้ยากไหม ไม่ยากไหมทำได้ไหม แน่ใจนะเอากลับไปดูอีกทีนะ เอากลับไปดูอีกทีนะ
'Cause it's hard for me to lose in my life. I found only time will tell how Figure out that we can, baby, we can do the one night standing.